สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่จับได้ว่าพ่อมีเมียน้อย จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยเฮ้ยวันนี้ฉันไปเล่นที่บ้านสามีดีกว่า แต่ต้องโทรถามสักนิดนึงว่าอยู่บ้านหรือเปล่า เห็นบอกว่าไปทำงานที่กรุงเทพไม่รู้ว่ากลับมาหรือยัง ไปโทรแป๊บหนึ่ง ตัวเอง ตื้อตื้อดึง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  ตัวเอง ว่าไงครับ ตัวเองอยู่บ้านไหมอะกลับมาจากที่ทำงานหรือยังคะ ยังเลยตัวเองเขายังไม่ทันได้กลับเลย ว่าจะกลับวันนี้ตอนดึกดึกดึกนี่แหละโห อยากไปเล่นนะอยากไปหาคิดถึงที่รักจะแย่อยู่แล้วแหมที่รักก็รอก่อนนะเขาทำงานเขาติดงานนะรู้อยู่ค่ะ ครับครับครับ เออที่รักเดี๋ยวผมทำงานต่อก่อนนะ ฉันโทรมาแป๊บเดียวเองอะฉันอยากคุยกับที่รัก ที่รักคะใครเหรอคะ เมียพี่เมียพี่เมียพี่โทรมา อุ้ยขอโทษนะพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่รักเมื่อกี้คุยกับใครอะอ๋อคุยกับผู้จัดการอะทำไมอะเขาบอกว่าคุยกับใคร ผม พี่ก็เลยบอกว่าคุยกับเมีย อ๋อ ถ้างั้นเขาไม่กวนแล้วนะคะบ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บรีบทำงานให้มันเสร็จนะ ครับผม ตั้งใจทำงานนะคะ ครับไปะ ได้เวลากินตับกัน ตับอะไรคะ ตับไก่ปะค่ะไปกินกันเลย เย้ ตับไก่ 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 แหมแหมแหมตอนนั้นบอกผู้จัดการเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชาย ไหนบอกว่าเป็นผู้ชาย หัวหน้าเป็นผู้ชาย ไหนได้ เสียงผู้หญิงจะชัดเลย คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ฉันต้องไปบ้าน ไปดูที่บ้าน มันได้ซุกเมียน้อยไว้หรือเปล่า ใส่ชุดอะไรไปดี ไปเห็นจะตกใจ เปลี่ยนสีแป๊บนึง เรียบร้อยละ ปืน เรียบร้อยละ พกไว้เรียบร้อยละ คราวนี้แหละ ฉันจะจับได้คาหนังคาเขาแน่ๆ ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ นี่กล้ามีเมียน้อยงั้นเหรอ กล้ามากเลยใช่ไหม มันลองดีกับฉันเนี่ย อุ๊ยตายละ บอกไม่อยู่บ้านไม่อยู่บ้าน รถอยู่จ้า ทำงานที่ต่างจังหวัดอะไรกัน แม่ที่รัก ตับอร่อยจังเลยอะค่ะ ใช่ไหมตับไก่ก็อร่อยอย่างนี้นี่เอง ตับกงตับไก่กินตับกันอยู่แน่เลยอะ อยากรู้จังว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นไงอยู่ไหนกัน ที่รักตับไก่อร่อยมากเลย ทีหลังทำให้กินหน่อยได้ไหมคะ อร่อยจริงๆครับเนี่ย โคตรโคตรอร่อยเลยอะ ทีหลังทำให้เรากินอีกนะ ได้เลยค่ะ ทำอะไรกันอะว้ายเมียพี่มีชู้เฮ้ยกูนี่แหละมีชู้เฮ้ยคำหยาบไม่ได้ฉันนี่แหละมีชู้ทำอะไรกันอะกินตับไก่อยู่ค่ะพี่ใครนี่น่ะจำไม่ได้แล้วเนี่ยน้องสาวพี่เองแหละตัวเองเป็นไรอะไม่ไหนบอกว่ากลับบ้านตอนเย็นๆกะว่าจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดจำวันเกิดตัวเองไม่ได้ยังไงเอ้ยจริงด้วยกะว่าจะเซอร์ไพรส์วันเกิดซะหน่อยจัดบ้านให้มันสวยๆซะหน่อยที่ไหนได้เนี่ยกำลังจะจัดเนี่ยหิวข้าวก็เลยมาทำก็เลยย่างตับไก่กินอยู่เนี่ยโอ้ยเข้าใจผิดอย่างนี้นี่เองแล้วทำไมถึงต้องเรียกที่ลงที่รักล่ะซ้อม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 แกล้งในวันเกิดนั่นแหละอ้าวสรุปฉันเข้าใจผิดอ่ะเนี่ยไม่อธิบายให้มันดีๆหน้าตบนะนี่โอ้ยอย่าค่ะพี่รักเขากลัวแล้วแหมพี่ก็กลัวเมียเป็นเนาะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย